ตอนนี้เรากำลังจะไปอ่า ไปร้านเด็ดนะฮะ
ชื่อน้องวันค่ะ
น้องวันนะน้องวันใจดีมากนะฮะวันนี้ให้เรามาถ่ายที่ ที่ห้องทำวันนี้นะฮะทำเส้นนะฮะนะฮะน้องวันครับ ร้านสองพี่น้องนะครับนี่ฮะ ใส่น้ำนิดนึงอะครับเนี่ย
น้ำนิดนึง
น้ำนิดหนึ่งแล้วก็ใส่ไข่นะครับอันนี้วิธีทำเส้นนะฮะ อ๋อแสดงว่าในเส้นนี่ก็ต้องมีไข่อยู่แล้วนะครับเนาะโอ้
ค่ะ
ไข่สี่ฟองต่อแป้งกี่กิโลครับเนี่ย
ต่อหนึ่งกิโลค่ะ
ต่อหนึ่งกิโลครับ เราดูนะครับ คลิปนี้ยาวไปนะครับผม คลิปนี้ค่อยๆครับทำยาวๆนะฮะ เคยหันตีเปิ้ลแยะเส้นครับ
ค่ะ
แยะเองครับไม่ได้ไม่ได้ซื้อที่อื่นครับเปิ้ลทำเองแล้วก็เปิ้ลไปปรุงเองทุกอย่างทำเส้นเองผมว่าเออมัน มันสดดีมันเจ๋งฮะผมก็เลยมา ดูนะครับ นะฮะ เขาทำมาฮะทำเองนะครับ รับรองว่าเป็นเส้นที่ทำเองนะครับผมนะฮะ เขาใส่อะไรใส่อะไรบ้างผมไม่รู้นะฮะนะ บางทีก็ไม่ต้องต้องรู้เยอะก็ได้มั้ง
อ๋อเป็นเกลือชูรส
อ๋อเกลือชูรส
แล้วก็น้ำตาล
น้ำตาลนะครับ น้ำตาลสี่
เวลาเรา เราปรุง ในเครื่องแล้วมันจะกลมกล่อม
อืม นี่พี่น้อง ตีตีตีให้เข้ากันนะฮะ
ใช้แป้งดาว
อืมแป้ง หนึ่งโลนะครับ โอ้ ดูนะฮะนะฮะ ต้องคนเข้ากันนะครับเนาะ นี่เราเอาน้ำฮ้อนหน่อยครับหรือว่าจี้เลย
อ๋อไม่เอาค่ะ
อ๋อกะ ว้าว
เย็นเส้นมันยิ่งนุ่ม
อ๋อโอ้ เขาใช้น้ำเย็นถ้าน้ำเย็นก็จะนุ่มนะฮะ นวดนะฮะน้ำนวดเข้าไป แสดงว่าในเส้นที่เรากินนี่ก็มีไข่อยู่แล้วมีโปรตีนอยู่แล้วนะครับผมโอ้กินแค่เส้นก็มีโปรตีนแล้วฮะ
มีไข่อยู่แล้วค่ะ
ผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ พี่น้องนี่เป็นอันนี้เป็นเครื่องใหม่นะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเห็นเขาใช้มือทำนะฮะมือแบบหมุนหมุนหมุนแต่ตอนนี้คือ
ใช่ค่ะเป็น มือหมุน
ถ้าหมุนมันจะเหนื่อยกว่านี้นะครับเนาะ
เหนื่อยกว่าค่ะ
ตอนนี้เขามีเครื่องนะฮะเครื่องแบบรีบให้มันแบนๆนะครับ นี่นะครับ โอ้โหฮะ ไม้นี่คืออย่าง โอ้นะฮะ
ใช้กด
นี่ฮะ นี่เขากดแป้งพี่น้องนะฮะ กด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 นะฮะ
จะใช้วิธีดั้งเดิมอยู่
ครับผม นี่น้องเฮียนมากะหรือว่า พ่อแม่สอนมาตั้งแต่ละอ่อนละ
ค่ะพ่อแม่
โอ้สุดยอดนะครับพี่น้องนี่ เขาใช้นวดนี้ฮะกดเข้าไป งัดงัดงัด งัดที่ไม้นุ่น นี่นะครับ อ๋อเขาต้องนวดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เอ๊ะเส้นมันนุ่มเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
มันก็มันนุ่มเลยอ่ะ
มันนุ่มแล้วมันจะได้ไม่อืด
อืม
มันจะได้เป็นเส้นดี
อ๋อครับ อืมดูสงสัยมันจะนุ่มมากนะเนี่ย พี่น้องนะ ดูนะเขาจะใส่เข้าไปแล้วฮะ นี่นะครับ โอ้เล็ดออกมาเป็นแผ่นเลยฮะใส่อีกรอบนะฮะ อ้าวนะ เอาหมุนน็อตหมุนน็อตเข้าไปฮะ คงจะให้แบบ โอ้เป็นแผ่นเลยอะพี่น้อง ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ฮะ ดูฮะ นี่นะ อ๋อเขาค่อยๆนวดนะครับ โอ้มันจะบางลงเรื่อยๆเนาะ อ๋อบางลงเรื่อยๆ
แป้งมัน
ใช้แป้งมันนะครับ อืม อ๋อแล้วแล้วน้องวันก็ใช้อันนี้ฮะใช้แป้งมันนะฮะ กาดมีขายนะครับเอาแล้วครับผม เนี่ยเป็นขันน็อตเข้าไปฮะ เราจะเห็นเป็นเส้นแล้วครับผมที่ โอ้มาแล้วครับ โอ้ ว้าว โอ้เป็นเส้นงามเลย อืม พี่น้องบอกที่นี่ฮะคือสดใหม่ทุกวันฮะเส้นนะฮะไม่มีบูดครับ ดูฮะ โอ้ อืม เสร็จแล้ว โอ้
จับได้
จับได้โหพี่น้อง
พี่จับดูได้นะคะ
โอ้พี่น้องนุ่ม นุ่มเหนียวเนาะ
ค่ะ
โอ้ ดูครับน้องวันทำให้เราดูเนาะพี่น้องเนาะโอ้ นะฮะ พอเปิดวิธีการทำเลย นะฮะ ก่อนที่จะมีโควิดนี่ก็ วันละโลนี่เกิดเสี่ยงลึงนะครับเนาะบปอก้า
วันละสิบ
วันละสิบโลเลยเหรอ
สิบเป็นสิบโลค่ะ
โอ้โห วันละเป็นสิบโลพี่น้องสิบโลได้หมดเรื่องนะ ปึ๊กนะ หนึ่งสองปึ๊กหนึ่งสองปึ๊กนะ ผมไม่มีโหดู ปิดหน้าปิดตาครับดูเขานะฮะเดี๋ยวผมก็จะสั่งนะพี่น้องสามสามถุงฮะ อันนี้เสร็จแล้วนะครับน้องวันเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้เสร็จนะพี่น้องฮะนะฮะ เสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับนะฮะนุ่มนุ่มมากนะฮะ
ค่ะนุ่มมาก
ดูนะครับ
เส้นและหอมไข่
อ๋อ นี่เขาทำอย่างนี้นี่ทำเพื่ออย่างครับนี่ห่อกันครับ
ห่อค่ะ
อ๋อ
ห่อแล้วเอาไว้ในตู้เย็นก็จะอยู่ได้สามถึงสี่วัน
อืมนี่นะครับ
เพราะว่าไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ
อือฮึอือฮึ ไม่ได้ใส่สาร อันนี้นะครับพี่น้องนะ อือฮึ เป็นร้านแบบนี้มีคนรอนะครับ ร้านเพิ่งเปิดมานะช่วงโควิดเขาไม่ได้เปิดนะฮะช่วงนี้เพิ่งเปิดมา นี่นะครับ โหดูเขาสั่งฮะ คนรอครับ ดูนะครับ
ทำวิธีดูวิธีทำอย่างนี้
เป็นหมูแดงนะครับพี่น้องนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะหมูแดง
นี่หมูแดงเนี่ยเองเหรอครับ
ค่ะ
ทำเองกะ
ทำเองหมด
โอ้โห เนี่ยทำเองนะครับ อืม อืม พี่น้องทีเด็ดฮะดูฮะเรามาดูเสือก่อนนี่เครื่องปรุงมันใช่ไหมฮะ
ใช่เครื่องปรุงค่ะ
นี่ฮะพี่น้องเสือ
เป็นซอส
อันนี้เป็นเป็นซอสกะครับ
ค่ะเป็นซอส
ซอสเสือ
เสือ
<laughs> พี่น้องนี่ฮะเราจะกินเสือนะครับ เอานะฮะ นี่เป็นซอสครับอันนี้เขาเป็นเครื่องปรุงเขาฮะ
อาหารน้ำตาลแค่ไหน
นี่ฮะ ลำบลามกระดูเตอร์ฮะนี่เขาสั่งมัน สิบกระถุงฮะพี่น้องโอ้โหสิบถุงใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ เนี่ยเจ้าของก็สวยฮะน้องสวยน่าดูดีครับนี่ฮะ สวยใจดีฮะอันนี้แม่ก็ยังสวยฮะ นี่ครับ ช่วงนี้เขาไม่ได้เปิดเป็นนั่งได้นะครับเขาสั่งเป็นถุงได้นะครับผมพี่น้องนะ มี เดลิเวอรี่ นะครับ เนี่ย นี่เขาใส่อะไรบ้างดูนะครับนี่ฮะ
มีเกลือ
เกลือนะฮะ เขาไม่มีน้ำปลาเขาไม่ใช้น้ำปลานะครับโอ้
ค่ะไม่ได้ใส่น้ำปลาใช้เกลือ
ใช้เกลือนะฮะอันนี้ชูรสนะฮะผงนัว
หน่อย
นี่ครับอันนี้ผมไม่รู้จริงๆน้ำอ้อย
มีน้ำอ้อย
โอ้ น้ำอ้อยครับ น้ำอ้อยของพี่น้องไทยใหญ่ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะทำเอง
อันนี้เสือเข้าไปแล้วฮะเสือ
ซอส
ซอสเสือครับ นี่ฮะโอ้โห อันนั้นครับพี่น้องสิบถุงยังไม่พอฮะนี่เขาสั่งเพิ่มอีกห้านะครับ เนี่ยเขาจะปรุงไว้ใน ในถ้วยก่อนฮะ เนี่ยเขามีน้ำมันด้วยนะ เนี่ยเขาใส่
อันนี้กรอบ
อันนี้กรอบแล้วครับพี่น้องกรอบอร่อยอร่อย อืม พี่น้องเดี๋ยวอันนี้เขาเสร็จนะฮะเดี๋ยวเราก็จะสั่งด้วยนะครับเราดูวิธีทำก่อนนะฮะเดี๋ยวเราก็จะสั่งด้วยนะครับเราไม่หยุดอยู่ที่นี่ฮะ นี่ครับ เรามาดูขั้นตอนเลยนะฮะเนาะอันนี้ เป็นหมูแดงตัวนี้นะครับที่เขาซอยนะฮะซอยแล้วเขาใส่นะฮะ อันนี้ไข่ถุงเท่าไหร่ก็ครับ
นี่ถุงสามสิบ
ถุงสามสิบครับพี่น้องโอ้ นี่ฮะ ดูครับ นี่เขาสั่งโอ้โห สั่งเยอะครับสั่งเยอะเพิ่งเปิดวันได้วันที่สองใช่ไหมฮะวันเนี้ย
ที่สอง
วันที่สองเนาะเพิ่งเปิดมาได้สองวันฮะหลังจากโควิดนะฮะ นี่ฮะมีคนมารอฮะ คนมารอนะครับ เขาใส่ผักด้วยนะครับ อืมคลิปนี้ยาวๆนะครับพี่น้องนะ ดูนะ นี่ ใส่ซอส นี่เป็นซองซอสอย่างครับนี่
ซอสมะเขือเทศค่ะ
ซอสมะเขือเทศอืมสีส้มเลยนะฮะพี่น้อง เรามีอันนี้แถมด้วยนะ มีพริกด้วยนะครับเนี่ยดู
ชิบฮาวา
นี่ครับผม
ชาวชาวฮาวาเนาะ
ดูนะพี่น้อง ทุกอย่างมาจาก อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้มาจากพม่าหมดเลย
นี่ฮะอาหารพม่าพี่น้อง
ลูกท้อ
นี่ครับอันนี้ลูกท้อนะครับเราจะไม่ท้อง่ายๆนะพี่น้องนะ
เรากินแล้วเราจะไม่ต้องท้อ
นะฮะ นี่ลูกท้ออันนี้ก็นะฮะ
ไม่ใช่
โอ้ดูครับ
มีจาน
ดูมีอันนี้ อันนี้ผมก็ไม่รู้น่าจะเป็นชาครับพี่น้องเนี่ย ชาสิบบาทนะฮะปลาแห้งนะครับ อันนี้อืม ดูนะครับอันนี้ถั่วเน่าแผ่นนะครับ อันนี้ถุงอันนี้สิบสามบาทครับหรือว่าอย่างไร
ค่ะสาม
อันนี้สามบาทนะพี่น้อง
สามบาท ค่ะ
นี่สามบาทอันนี้สิบบาทนะครับ ถั่วเน่าแผ่นลำครับลำ ถั่วเน่าแผ่นนะครับ อันนี้อย่างครับ
อันนี้ อันนี้เป็นเป็นอะไรเป็นถั่ว
เป็นถั่ว เป็นถั่วนะฮะกินยังไงผมยังไม่รู้นะพี่น้องสิบห้าบาทนะครับ นี่เป็นถั่วนะครับ
มันเหมือน อ๋อเป็นมันฝรั่งอ่ะพี่
โอ้ อ๋อเป็นมันฝรั่งนะครับ
มันฝรั่งทอด
เป็นมันฝรั่งเนาะ เดี๋ยวค่อยเรามาค่อยมาดูนะพี่น้องที่นี่มีของเอ่อมาจากพม่าเท่านั้นครับอร่อยนะฮะผมมาโอ้รับรอง เนี่ยที่ผมเคยซื้อนะฮะเนี่ย วัวกระป๋องนะครับไม่ใช่ปลากระป๋องฮะ นี่อะไรเนี่ย
อันนี้เนื้อแพะ
เนื้อแพะ มีเนื้อแพะด้วยพี่น้อง สองร้อยบาทนะครับ ตากแห้งเรียบร้อย เรามาดูข้างในนะครับ นี่ฮะอันนี้อันนี้คือ
อันนี้เป็นเหมือนไอ้ น้ำพริก
มะลาเหรอเป็นไก่อะฮะ
มะระค่ะใช่ค่ะเป็นไก่ก็มีปลาก็มี
อ๋อดูครับ
น้ำพริกมะระ
นี่ฮะสั่งได้นะครับพี่น้องนะ สั่งที่ผมเลยผมจะมาซื้อให้ เนาะพี่น้องดูใน YouTube นะครับนะฮะอันนี้ก็เป็น สุกี้หม้อไฟนะครับ สุกี้หม้อไฟอันนี้เป็น
อันนี้เป็นผงถั่วเหลืองเนาะ
อันนี้ครับหนึ่งหนึ่ง ครับผม
ของถั่วเหลือง
อันนี้เป็นผงถั่วเหลืองนะฮะ
ถั่วเหลืองแล้วถั่วลันเตา
นี่ฮะมาจากพม่านะครับพี่น้องมันล้ำฮะล้ำ โอ้โห อันนี้ก็ใช่นะครับ โอ้ มาดูวิธีทำนะฮะพี่น้องนี่ นี่นะครับ ยาวๆนะครับผมเนี่ยคนมาซื้อเรื่อยๆนะครับ เนี่ยพี่น้องผักนี้โคตรอร่อยนะฮะ
<laughs>
ของ
ผักกาดลองค่ะ
ผักกาดดองนะฮะผักกาดดองนี่อร่อยครับพี่น้องหวาน พอดีพอดีฮะลำ
ค่ะ
ดูฮะ อันนี้ก็อันนี้ก็ขายนะครับเนาะทำขายด้วยนะครับ
ค่ะขายค่ะค่ะ
สั่งเยอะก็ได้นะใช่ไหม
ค่ะสั่งเยอะก็
สั่งเยอะก็ได้สั่งน้อยก็ได้ฮะ
ค่ะ ค่ะอะไรค่ะ
ลวกให้สุกนานเหมือนกันนะพี่น้องนะ คือต้มอันนี้ให้สุกนะครับ เป็น นี่นะครับ อร่อย
หมูแดงนะคะ
นี่ฮะ น้ำแดงที่เขาซอยเมื่อกี้นะครับ พี่น้องช่วงนี้ก็สามารถสั่งได้นะช่วงโควิดก็สั่งได้นะครับเขาเปิดร้านนะฮะ นะ มี เดี๋ยวผมจะทำวันนี้ไว้ฮะ หน้าเทศบาลนะครับหน้าเทศบาลสันพระเนตรนะพี่น้องนะ
ค่ะเราจะสั่งสอง
มัน มันลำนะพี่น้องลำเตะเดี๋ยวผมจะนี่พอพอเนาะ มะเขือเทศครับ ทุกขั้นตอนให้เราดูหมดเลย โอ้ นะครับ อืม อืม อืม
ไปซื้อซื้อซื้อ
โอ้
น่ากินจัง
มันล้างมือสะอาดแล้วเหรอเมื่อกี้
ค่ะ
มีผักกาดดองด้วยนะครับ ผักกาดดองอร่อยมาก ผักกาดดองแบบกิมจิ กิมหรือวะกินวะ
หนูอาจารย์สีเขียว
นี่นะ ทำไมไม่เห็นวะ อืม
น่ากินจัง อันนี้เป็นของหนูแล้วเนี่ย อ้าวแม่ไม่ได้แกะให้หนูเลย
อื
ให้หนูกินดีกว่า
ม
ยำ
อร่อยนะแม่
จ๋า หนูอยากกินน้ำ
แก้วหนูไปไหน ไปเอาแก้วมา อืมไป
ให้มาอาหารหนูสิ เดี๋ยวจะวิ่งไปกินข้าวด้วย
ชอบกินเหรอคะ
หนูชอบกิน
อืม
ขนมแบบนี้อย่างเดียวเลยค่ะ
หมดแก้วเลยครับพี่น้อง
ทำไมคะหม่าม้าคะ
เส้นมันจะนุ่มนะฮะนุ่มแล้วก็
ทำไมคะหม่าม้า
อืม
นุ่มลื่นอร่อยนะฮะหอม
ขนมอย่างเนี้ย หนู ก็หนูเอาหมูไปด้วยค่ะ
หอมอะไรไม่รู้
ได้ไหมคะ
แล้วก็หมูแดงก็อร่อยเนาะ นี่ฮะหมูแดงอย่างเงี้ย
เอามาใส่ตรงนี้
หมูแดงก็อร่อยครับ
เพราะมันชอบ
หมูแดงอร่อยแล้วก็เครื่องเทศมัน มันหอม หอมก็ให้โบราณโบราณอาจจะอร่อยอ่ะ
อุ้ยอะไร
หมดนะฮะ อันนี้ผักกาดดองนะฮะ ผักกาดดองที่นี่มัน คล้ายๆของเกาหลีนะฮะ
มันที่หนู
แต่ของเกาหลีมันจะจัดจ้านมันจะ
อย่าง มันที่มันกินใส่ผักอร่อย
มันจะเปรี้ยว มันจะ ผมกินอร่อยไม่เท่านี้นะฮะ อันนี้มัน จะหวาน หวานหอมอะไรสักอย่างฮะแล้วก็เผ็ด เผ็ดพอดีไม่เผ็ดมากเนาะ กินเล่นๆนี่ สบายๆ
เอานะดูน้ำหนึ่งมา
<laughs>